ขายหมู
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพิมพ์ในช่อง Pimnapat Channel ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของพิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพิมพ์จะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ในนครสวรรค์ค่ะ เราจะไปคาเฟ่ที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านแรกแล้ว ชื่อร้านว่า Our October ค่ะ ก็ร้านนี้นะคะก็อยู่ในปั๊มคาลเท็กซ์เลย ซึ่งมันติดอยู่กับถนนสายนครสวรรค์พิษณุโลกค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะมานะคะ สามารถติดตามมาสอบถามข้อมูลในเพจนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราสั่งขนมกันมากินแล้วนะคะ ของพิมพ์เนี่ยก็สั่งเป็นโกโก้เย็น แล้วก็อันนี้เป็นกาแฟของช่างกล้องค่ะ แล้วเราก็สั่งขนมที่เขาบอกว่ามันเป็น signature ของที่ร้านด้วยก็คือบลูเบอร์รี่ชีสพายแน่อันนี้แต่ว่าเราแอบทุกคนกินไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันอีกรอบเลยดีกว่า อร่อยมากค่ะทุกคน ก็ เดี๋ยววันนี้ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พิมจะพาทุกคนไปอีกคาเฟ่หนึ่งกันดีกว่าค่ะ เพราะว่า เรามีนัดกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอใครตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่ร้านคาเฟ่ที่2แล้วนะคะ ก็คือที่ร้านว่า Detail Cafe ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้แล้วก็ชอบมาซื้อต้นไม้ในเส้นเลี่ยงเมืองกกพานนครสวรรค์นะคะ ก็สามารถแวะมาทานร้านอาหารร้านนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าสำหรับตัวพิมเองอะพิมก็ชอบเอางานมานั่งทำร้านนี้ค่ะ เพราะว่าคนน้อยด้วยแล้วก็เงียบสงบบรรยากาศก็ดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนที่ 3 ของเรานะคะก็คือนาวาค่ะ อันนี้เป็นสถานที่ที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ แต่ว่ามันปิดค่ะทุกคนก็คือเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าวันนี้จะปิดแล้วก็ป้ายบอกว่าหยุด1วันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อะไรคะ ค่ะทุกคนจากที่เราผิดหวังกับร้านที่แล้วนะคะ พิมก็เลยพาทุกคนมาอีกร้านหนึ่งค่ะ ชื่อร้านว่า tamtone ค่ะ ก็ร้านนี้นะคะ คือจะบอกว่า feel บรรยากาศเหมือนมาทะเลเลยค่ะ ก็ร้านนี้นี่ก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับตลาดนัดสวนขอบฟ้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพิมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆร้านกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือจะมีดาดฟ้าด้วยนะคะ โห มาตรงนี้นี่คือเราเห็นบรรยากาศรอบๆดีมากเลยค่ะ ก็เมื่อก่อนนะคะ พิมก็ชอบมานั่งเล่นกับเพื่อนๆที่นี่ แต่ว่าตอนนี้ก็ อาจจะล็อกดาวน์กันนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าพิมมีนัดกับใครเอาไว้ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนก็คนที่เรานัดไว้มาแล้วนะคะ คนแรกเลยค่ะพี่โอปอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือเชฟอีฟค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เรานัดกันจะมาเทรดกันค่ะ เดี๋ยวพิมขอตัวไปเทรดกันนะคะ